ราคาเท่าไหร่ลุง
สามเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าเนี่ย ราคาคือต่ำแล้ว ราคามันจับต้องได้ที่แบบชาวไร่ชาวนาชาวสวนหรือว่าคนตัดไม้อะมันจับต้องได้
อ่า
ดูหนองบัวได้หนองบัวราคานี้ไม่มีนะเขาดีแล้วนะ คือถ้ารถเขายังแบบไม่โอเคเขาก็ไม่ปล่อยถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขา
อ่า
ได้เงินไปแล้วอะ
สวัสดีครับลุงสมศักดิ์ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมลุงสมศักดิ์นะครับ
สวัสดีครับ
มาจากอำเภอบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาเลือกดูรถที่ร้านเรานะครับแล้วก็ถูกใจแม่ยานางคันนี้เนาะลุงเนาะถามก่อนลุงสมศักดิ์ดูผมจากช่องทางไหนครับดูที่ร้าน
ต้องทางยูทูบ
YouTube อ๋อลูกสาวดูให้แล้วลุงก็ดูด้วยอ่าลุงก็ดูด้วยนะครับลุงติดตามมาประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ติดตามมาสองปีแล้ว
อ่าสองปีแล้วครับผมโอเคอันนี้ FC ตัวจริงนะครับลุงมาผมก็โอ้พูดแล้วขนลุกก็คือว่าลุงเป็น FC ติดตามมาสองปีกว่านะครับแล้วก็ลูกสาวลุงก็ดูนะครับตอนนี้ลุงมีจ้างตัดไม้ใช่ไหมครับ
รับซื้ออยู่คา
มา ป่ายูคานะครับผมโซนอำเภอบรรพตวิสัยนะครับตำบลอะไรนะลุง
ตำบลหนองกด
ตำบลหนองกดนะครับนะถ้าเกิดใครใช้บริการลุงนะครับตอนนี้ลุงมีออกรถคันใหม่เพิ่มเติมนะครับจะเหมาป่ายูคาเหมาไร่เหมาไม้ตันเนาะลุงเนาะคือโซนหนองกดนะครับอำเภอบรรพตจะรับจ้างตัดไม้ตัด
ได้หมด
ไม้ยูคาไม้รวมไม้ตันนะครับติดต่อลุงสมศักดิ์ได้เบื้องต้นก็คือลุงมาดูแล้วเนาะสภาพอย่างนี้โอเคผมขายให้ในราคาที่จับต้องได้นะลุงเนาะ
ใช่ครับ
เฉพาะโครงราคาเท่าไหร่ลุงที่ที่เราคุยกัน
สามเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทสามหมื่นเก้าพันบาทนี้ได้เกียร์ได้เพลาหมดเลยนะลุงเนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็ทำสีให้ชุดเบรกใหม่นะครับผมชุดเบรกแม่ปั๊มบนแม่ปั๊มล่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดเพราะว่าลุงเอาไปใช้งานขนไม้นะครับแล้วก็อ่าเบื้องต้นกระบะกระบะเป็นพื้นเรียบนะลุงเนาะลุงให้ทำเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นมาก็ราคาที่ว่าเป็นราคากันเองนะครับทำมาคันนี้จบไปในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ลุงเอาเครื่องมาให้ผมติดตั้งเครื่องผมก็ทำท่อลงไปให้ใส่สปริงให้นะครับโอเคนะลุงเนาะลุงขี่แล้ว
ครับโอเคขี่แล้วใช้ได้
ลุงคาดว่าบรรทุกได้ประมาณกี่ตัน เสียนไม้อ่า
น่าจะอยู่น่าจะอยู่ที่สองตัน
อ่าน่าอยู่ที่สองตันนะครับวันหนึ่งสองตันไม้ยูคานะครับเที่ยวละตันนึงตอนนี้เท่าไหร่ครับไม้ยูคา
เก้าร้อยห้าเก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าร้อยห้าสิบนะครับล่าสุดอัปเดตวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ายูคาเก้าร้อยห้าสิบ สองตันวันนึงได้ประมาณสักสามสี่เที่ยวก็โอเคแล้วลุงเนาะ
ใช่ฮะ
อ่านี่ลุงเหมาป่ายูคานะครับอยู่อ่าลูกค้าหรือว่าลูกเพจ FC นะครับที่อยู่โซนตำบลหนองกดอำเภอบรรพตนะครับติดต่อใช้งานลุงสมศักดิ์ได้นะครับติดต่อจ้างวานได้นะครับอันนี้ลุงสมศักดิ์มาดูที่บ้านแล้วก็ทางร้านเราก็มีสัญญาซื้อขายให้แล้วก็อันนี้เป็นของแถมจากทางร้านนะครับโอเคครับผมนะครับทางร้านขอขอบคุณลุงสมศักดิ์มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับลุงขอบคุณครับท่อนะครับ เครื่องเครื่องถังน้ำมันลุงได้มาไหมเผื่อน้ำมันแต่เต็มอยู่มั้ง
ก็เติม
เอวอ่อนเขาเรียกอะไรบ้านพี่
อีกบ
อีกบอ่า
โทรศัพท์
มีมีอีกบอีกบเอวอ่อนที่มีโซ่ตรงกลางอะนะอ่าอีกบ
หนูได้ศัพท์นี้จากพ่อแหละพ่อเขาเรียกอีกบแต่บ้านหนูอ่ะคือจริง
อ่า
ๆ เขาจะเรียกอีโก้งอีบรรยากาศแบบ
เดี๋ยวอีโก้ โอ้บรรยากาศเป็นใจให้ลุงมากเลยอ่ะ
พ่อเขาอยากได้มาตั้งนานแล้วก็แบบ
อ่า สปริงแล้วคันนี้เหยียบดีจังเลย
พ่อ
ดีเครื่องติดง่ายด้วย ผมเอาไว้หลังนะผมเอาไว้หลังเดินทางกลับเลยครับครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ อ่าโอเคไปแล้ว โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนาะพี่เนาะมันได้ยาวเหมือนกันนะเออชอบเลยผมเห็นหน้าแกชอบเลยอะ
ชอบโลละ
น่าไปแล้ว
ไปเร็วเลย
พี่เกียร์สี่ไหลเลยนะน่ะใส่วินหน้าสี่อ่ะอืม
ก็ตอนแรกพอที่มาปุ๊บหนูอะมองคันนี้แล้ว
อ่า
แล้วแบบอ่ะโอเคไปดูข้างหลังหนูก็บอกพ่อพ่อก็ชอบคันนี้
ครับ อ่า
โอเคเสร็จปุ๊บกลับไปบ้านมาดูรถแล้วนะ
อ่า
ยังส่งไปให้หนูดูอีก
ครับ
หนูบอกเขาเลยลูกเขาล้างรถรอเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพ่อมาเอาพ่อเกี่ยวข้าวพ่อมา
อ่า
ไอเราก็พ่อเดี๋ยวพ่อใจเย็นเราเกี่ยวข้าวก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเอา
อ่าครับ
FC ตัวจริงเลยนะ
หนูบอกเขาเลย
FC ตัวจริงเลย
ทีนี้ส่งมาในไลน์หนูนะสอเพิ่มพูน
ครับ
โทรสิลูกโทรสิลูกหนูก็ทักมาในเพจอ่ะละหนูทักมาละ
อ่า อ่า
พี่มีรถราคานี้ไหมนู่นนี่นะอ่ะพี่ก็บอกอ่ะมีมีราคาประมาณนี้อยู่ประมาณสามหมื่นกว่า อ่าไม่ถึงสี่โอเค
อ่า ครับ
พ่อมาดูไหมโอเคมา
เออ
มาก็มาวันนั้นเลยที่พี่เห็นนะวันแรก
เออมาเลย
ขี่มอไซค์
ใช่มา
ขี่มอไซค์มาด้วยจาก
มาด้วยนะ
ใช่มา
บรรพตก็ร้อยกว่าโลนะครับพี่ธิดารัตน์ก็พี่ธิดาแก้วก็พาพ่อมาลุงสมศักดิ์มาพอมาเจอก็มาเจอรถอย่างนี้คือมันต้องใช้เวลาบิ้วแต่คันนั้นคือพร้อมเลยเอาไปลาก
ใช่ พร้อมแล้วเอาไปใช้งานได้เลย
ใช่เอาไปลากไอ้ยูคาได้เลย
เขากลัวในหนึ่งเรื่องที่ว่าปกติอ่ะเขาดูแล้วต้องมีมัดจำ
อ่ะ
มาหนูไม่ได้มีมัดจำมา
เออครับ
แล้วความที่ว่าพ่อเขาเขากลัวว่ารถอ่ะ
เออ
จะมีคนเอาไป
เออ
ก็เลยมาเพื่อที่จะมาเอาไปเลยอ่า
อ่ะแต่พอดีจังหวะรอเกี่ยวข้าวด้วยลุงสมศักดิ์
ใช่แล้วเกี่ยวคือแกกลัวรถไม่อยู่เรื่องของเรื่องแกกลัวมีคนมาเอาไป
อ่า <laughs> เออผมเข้าใจแล้วนะ
เขาก็เลยทักมาหนูบอกเขานะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวพ่อมาเอารถอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูบอกเขาเลยอะไรเงี้ยหนูว่าโอเคเขาล้างไว้เรียบร้อยแล้วบอกเขาส่งมาให้หนูดูหมดแล้ว
อันนั้นเก็บสีข้างล่างใหม่อีกหน่อยแล้วก็ด้านหน้าให้ลุงแบบว่าจะได้ไม่มันจอดหน้าบ้านนานแล้วขี้ฟงขี้ฝุ่นมันปลิวพี่
ใช่ แต่หนูว่ารถแบบนี้โอเคอะมองมองดูแล้วไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้อะไรเลย
อืม ครับ
อย่างน้อยวิ่งสักวันสามตันมันได้อยู่แล้ว
อ่าวันหนึ่งสักสองเที่ยวสามเที่ยวสบายเลย
สบายเลยอย่างประหยัด
อย่างพ่อพี่อ่ะขี่อีต๊อกใช่ไหมมันใช้แรงเยอะตรงเนี้ยจะจะเจ็บมากเลย
มัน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 เหวี่ยงนะมันสะบัด
เออ เออ แล้วอย่างไอ้คันเนี้ยโอ้โหลุงยิ้มเลยนะ
ราคานี้พี่ก็เข้าใจเนอะบางทีต้องทำบ้างเนาะ
ใช่
เออ
หนูเข้าใจคือ
แต่แต่ยางก็คือมือสองถ้าพี่จะเปลี่ยนก็ค่อยเปลี่ยนขยับขยายเอาเวลานั้น
ราคานี้มันไปหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
อ่ะพี่พี่ขอฟังคำนี้หน่อยดิ
อ่า เออเออเดี๋ยวขออนุญาตนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางคนเข้าใจว่าสามหมื่นเก้าอ่ะให้หนูรับประกันยันแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่
พี่เข้าใจไหมรับประกันยันแบบสามสี่เดือนอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วหนูไม่ได้อะไรไง
สามหมื่นเก้าเนี่ยราคาคือต่ำแล้วราคามันจับต้องได้ที่แบบ
อ่า อ่า
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนหรือว่าคนตัดไม้อะมันจับต้องได้
โอ้ครับ
ลองไปดูหนองบัวได้หนองบัวราคานี้ไม่มีนะหนูพูดเลยหนูคนหนองบัวเหมือนกัน
อ่า ใช่ น่าคนหนองบัวนะคือ่อำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะครับพี่เป็นคนหนองบัวก็คือราคานี้ไม่มี
ใช ใช่ ไม่มีไม่ต้องไป
จริงเจตนารมณ์ผมกับแฟนก็จะทำราคานี้แหละ
ราคาเนี้ยคือมันจับต้องได้โดยที่ราคามันไม่ได้สูงเกินที่ว่าเราไม่ไหวเราไหว
อืม โอเค
แต่ถ้า
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับอ่า
ราคาขนาดเนี้ยนะถ้าใครบอกว่าแพงนะ ไปดูหนองบัวได้เลย
อ่า
อืม
หนองบัวนครสวรรค์แรงกว่านี้
ใช่แรง
แล้ว
ขั้น
กว่านี้
บางบางคนโทรมาบอกมีเบรกมีเกียร์มีคลัตช์ไหม
ที่ผมเวลาผมสัมภาษณ์กับลุงผมถึงบอกว่ามีเกียร์มีเพลาบางคนถามว่าสามหมื่นเก้ามีไหม
ใช่ มีครบหมดนะ
ว่ามีครบหมดนั่น
ใช่
ไม่ได้ค่ะขับไปแล้วนะ
แหละครับราคา
ใช่คือ
ผมก็ใส่ดวงไฟให้พี่เนาะแล้วพี่ก็ไปเดินระบบเอาแต่
ใช่ ใช่ค่ะคือเอาไปก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องกลัวว่าแบบ มันจะไม่มีเป็นไปไม่ได้สามหมื่นเก้ามันมีครบหมดแล้วอ่ะ
เออ ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่จริงใจกับพี่นะเขาจะไม่ให้พี่ลองเลยพี่เพราะว่าเราอยากให้แบบซื้อขายกันบริสุทธิ์
ใช่
คือคือเราให้ลองก่อนพี่พี่ไม่ซื้อผมก็ไม่ได้ว่า
ใช่
เออไม่ว่า
อะไรหรอกพี่ให้ลองให้ลุงสมศักดิ์ถูกใจก่อนรถเลิศเนี่ยค่อยเอาไป
แกถูกใจความที่แกกลัวเขามาเอารถอะโอ้
เออ อ๋อ <laughs> ที่ผมเข้าใจเวลาไปนอนนะ
ย ใช่
เพราะว่าลุงบอกว่าเกี่ยวข้าวปุ๊บต้องรีบมาเลยอ่ะ
อืม
ใช่
มาปุ๊บมากินนั้นเลย
แกชอบมากเลยนะ
ชอบชอบ
อืม
ชอบจริงๆ
แกชอบ
ครับ
แล้วหนูแบบรู้สึกเวลาแกยิ้มเนี่ยแบบใจดีรู้สึกดีมากเลยอะ
ส่งมา แกชอบ
ว่าผมขายอะไรคันผมจะรู้นะแววตาคนที่ชอบอาจจะเป็นแบบไหน
แววตาของคนปลื้มแบบ
ใช่
อืม
อืม
ไกลแค่ไหนไกลนะแต่แกก็คือจะเอาอ่ะ
อืม ครับ
เออ
ก็ขับรถมา
เมื่อเมื่อคืนนี้นอนหลับไหมพี่นอนนอนไม่หลับกลัวเขาจะเอารถไป
จะเอารถกลัวเขาจะมาเอารถไปคือหนูอ่านแล้วในเพจอะลูกเพจเยอะมากบาง
<laughs> เออ ผม อ่า
สะดุ้งตื่นเลยตีสี่
คนก็
โอ้นี่ครับของแท้เลย
กาแฟสามแก้วแล้วนะตื่นมา
เออ
ตื่นเต้นจะได้
ความที่แบบ
เออตื่นเต้น
รถ
ใช่จะคือแบบจะเอากลับบ้านให้ได้คือยังไงวันนี้ต้องได้รถกลับ
ให้พี่ไปนะเมื่อคืนเนี้ย
หนูว่าพูดกับแฟนเลยบอกเขาดีมากนะคือ ถ้ารถไม่โอเคเขาไม่ปล่อยให้ลูกค้าคน
ไป
ใช่
เขาไม่นี่เลยนะ
โอ้ยผม
คือแบบ
แกเงินไง
ถึงบอกว่า
ใช่จะเอาแต่เงิน
พี่มันง่ายพี่ให้ขี่ไปลุงก็เบรกได้อยู่แล้วแต่มันจะเบรกไปปลาย
ใช่
อืม
ใช่
แต่อันนี้เฮ้ยไม่ได้ลุง
ไม่ได้
ลุงคือต้องขี่ปึ๊กแล้วเครื่องเครื่อง
แฟนยังห่วงไงไฟ
ใช่
ผมห่วงไม่ใช่เราถ้าพี่ไปเมื่อคืนนี้ผมก็ห่วง
ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี พี่รู้ไหมแฟนบอกว่า
ใช่
เออ
ไงบอกว่าถ้าเขาถ้าเขาไปคือเมื่อคืนเนี่ยหน่อยจะเอาไฟให้เขาไปเลยนั่นน่ะเพราะว่าไฟแกเอาไฟมานิดเดียวเองมันมองไม่เห็น
ใช่แกเอาหัวไฟมาแกเอาหัวคือความที่แบบ
เอาไฟท้ายไป อืม
อยาก
อยากได้อยาก
อืม
เออ
เอาแม่กลับอะไรอย่างเงี้ยอยากเอารถกลับ
อ่า
อ่า
ครับ
ยังไงก็คือจะเอาแต่หนูก็บอกพ่อเขาดีแล้วนะคือถ้ารถเขายังแบบไม่โอเคเขาก็ไม่ปล่อยถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขา
อ่า
ได้เงินไปแล้วอะ
อยากได้เงินมันมาแล้ว
เออ
เออ
อะเงินมันมาหา
เออ
ใช่เงิน
มัน
แล้วอะ
มาแล้วอะ
มันไม่ได้แล้วเหมือนลุงเป็นญาติเรานะครับเราต้องทำให้ดีถ้าไม่งั้น
ใช่
มันความรู้สึก
ไปผมก็ผมก็แฟนก็จะเป็นอย่างนี้พี่นอนไม่หลับ
อืมเป็นอย่างนี้จริง
ถ้าพี่ไปเมื่อคืนเนี้ยนอนไม่หลับหรอก
คือคือหนูสโลแกนหนูคือไม่ได้ขายเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าพ่อค้าหรืออะไรเงี้ย
ขาย
เราไม่ได้ซื้อไปเราต้องซื้อเหมือนขายให้ญาติพี่น้องอะ
ขายให้ลุงเหมือนขายคนรู้จักเงี้ยมัน
ใช่
เออ
ต้องทำให้ดีครับไม่งั้นเดี๋ยวขอขอบคุณพี่ธิดาแก้วมากเนาะกับแฟนเนาะพี่เนาะ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
อ้าว
พี่
ใครตัดไม้ตัดไร่นะครับผมตำบลหนองกด
เดี๋ยวพี่ส่ง
เหมา
เหมาป่าเหมาไม้ตันไม้รวมได้มา
เหมาตัน
ก็คือไปไปดูที่แล้วก็ตีราคาให้อย่างเงี้ย
ครับติดต่อพี่ อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีว่าไปตีแล้วทิ้งไม้ไม่มีทิ้งอ่าโอเคคือหลายๆเจ้าที่ผ่านมาคือไปตีปุ๊บเอาไม้เขาไปขายแล้วก็อันนี้จากปัญหาที่ที่คนมาซื้อรถเล่าให้ฟังก็คือว่าไปตีไม้เขาแล้วเอาไม้ไปขายแล้ว
ไม่มีไม่มีแน่นอนค่ะอันนี้รับประกัน
พี่จำเบอร์ได้ไหม
ก็ทิ้ง เออ
ได้ค่ะ
อ่าบอกเลยมันไง
บอกเบอร์ได้เลยพี่
ศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดสี่สามสองแปดสามค่ะ
อ่า
อ่าโอเคชื่อพี่อะไรคะ
โอเค
ธิดาแก้วค่ะ
อ่าโอเคติดต่อได้
อ่าโซนโซนตำบลหนองกดอำเภอบรรพตนะครับติดต่อพี่ธิดาแก้วได้จังหวัดนครสวรรค์โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ